เดี๋ยวเขาก็ส้นแล้วดอก เขาบ่อยากเล่นแล้วเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเสียงทำดิน Channel จ้า ได้เวลาพาน้องวัวน้องควายไปสวนหวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สายเนาะจ้ะเนาะค่ะ ก็สิได้ไปเนาะค่ะก็จะหาหญ้าได้เนาะค่ะเนาะหญ้าก็หาหญ้า ไปซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะหญ้าก็ได้ นี่จ้ะ ไปกินหญ้าแป๊บเดียวก็สิว่า ค่ำได้เวลาเขาหอกแล้วจ้ะเนาะค่ะ นี่จ้ะ ไปแจ๋วไป ถ้าออกมาซ้ายเผื่อจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ แวะซ้ายแวะขวา นี่จ้ะ ก็จะได้ไปตัดหญ้าค่ะก็จะได้ไปสมเขามาเนาะค่ะเนาะ หลายอย่างแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะจ้ะนี่จ้ะ น้องวัวเขาก็ไปหาไก่คือเก่าล่ะ น้องควายกันนี่ค่ะ แวะซ้ายแวะขวาเนาะค่ะเนาะบ่คือขากลับเนาะค่ะเนาะ ขาไปนี่กะ คันซ้ายมันจะเป็นแบบนี้นะคะเนาะ คันว่าเสาบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ว่าจะได้มาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็ปิดเนาะค่ะเนาะค่ะฟ้าครึ้ม ค่ะ แถวแวว แลนละ ค่ะ เห็นน้องวัวเข้าไปกะ โอ้ยน้องวัวหอดสิหอดแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องวัวแลนเลย ไปไปไป ไปเจ้าไปเจ้าไป เดี๋ยวมัวติเหี่ยว ไปเร็วเร็วเร็วค่ะ เบิ่งน้ำในคลองค่ะหลายหลายเนาะค่ะเนาะ น้ำเพิ่นปิดไว้น้ำแน่กะ น้ำเพิ่นปิงออกจากหน้าน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ น้ำคลองก็บ่แพ้น้ำห้วยเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ยังดีอยู่ค่ะเนาะสิ ยังปิดได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเบิ่งน้ำลายแห้งเนาะค่ะเนาะ น้ำคลองเด้อจ้ะนี่ ค่ะเต็มฟังเลยค่ะ เต็มพื้นที่เลย ค่ะเพิ่นปิดไว้เนาะค่ะบ่ให้เขาหน้าเนาะค่ะเพิ่นเลยน้ำคลองก็เลยหลาย ตอนนี้เขาหน้ายังบ่ทันได้หลายเนาะค่ะเนาะเขาได้เล็กๆน้อยๆแบบจังซี่เนาะค่ะเนาะเขาเพิ่นใหญ่แล้วก็พอเขาได้เนาะค่ะเนาะแต่เขาหลายบ่ได้เนาะจ้ะ อ่ะหอยเชอรี่กะ หลายโพดเนาะค่ะเนาะ นกปากหางมากินบ่ใช่ว่าจะเบิดเนาะค่ะเนาะ หลายคือเก่าเนาะค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวแววเพิ่นฝ่าวหายเพิ่นแล่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหอดละจ้าหอดสวนแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเมื่อยแล้วจ้ะ น้องควายเพิ่นพาแล่นเนาะค่ะ เจ้าโอเลี้ยง เราไปกินน้ำเนาะค่ะเนาะจ้ะ น้องมากับพ่อน้องมา น้องควายกับพ่อน้องควาย เบิ่งจ้ะ ก็จะมาหอดเนาะค่ะเนาะ มาผิดเวลาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ น้องควายเพิ่นสิแล่นค่ะแล่นในกวนงัว ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หิวน้ำเหมือนกันลงกินน้ำฝั่งโน้นเนาะค่ะเนาะน้องควายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะน้องงัวน้องควายกำลังแตะกินหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ คนพันได้กินเด้อจ้ะนี่ก็ เกือบบ่ายโมงแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวก็จะพักเนาะค่ะเนาะ ที่เขาก่อนเดี๋ยวก็สิได้ค้นฝุ่นหรือว่า ขี้งัวขี้ควายเฮาค่ะ สิปลูกหญ้าเนาะจ้ะเนาะค่ะ ให้เพิ่นมาปั่นให้ หว่านเม็ดหญ้าค่ะก็ หญ้าลูสีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ สิ ปั่นหญ้า อ่าต้นอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ หลายอย่างปลูกหญ้าหลายๆชนิดค่ะปนๆกันไปเนาะค่ะเนาะค่ะนี่จ้ะ น้องว่าเฮากะกำลังกินหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มาหอดกะนี่ค่ะมีหญ้ากองไว้ทาเพิ่น ก็จะหามาได้เนาะค่ะเนาะกะ โดนผู้เอ้ยผู้ ผู้มากินผีแล้วผู้แล้ว ส่วนผู้บ่มีเพื่อน ผู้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  มาหนีแล้วมาหนีแล้ว น้องว่าหน่อยแม่ใต้ป่าเนาะจ้ะ ไปใส่เพิ่นก็บ่ค่อยถือกระหมูเขาเนาะค่ะเนาะ มาหนีแล้วมากินผีแล้ว จ้ะอ่ะค่ะเดี๋ยวก็สิไปหาเขากินน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิมาทำงานต่อค่ะ นี่ค่ะน้องควายเพิ่น กินอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้ทำงานต่อนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเวลาปล่อยน้องงัวเพิ่นออกมากินน้ำเนาะค่ะเนาะ เอาน้องควายเข้ามาไว้ใน สวนนั่นเนาะค่ะเนาะน้องควายกินหญ้าแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ เจ้าแต้วแววกับห้องห้าโมค่ะมีโมเพิ่นอยู่มาปลูกอยู่ข้างๆสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ บุญไหว้เนาะค่ะเนาะค่ะเห็นโมเนาะค่ะอยากไปหาเขา ค่ะไปบ่ได้จ้านี่ค่ะ น้องว่าออกมากินน้ำแล้วก็มาเล็ม หญ้าที่น้องควายไปกินมาเบิดเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ค่ะ แล้วแล้วเขาก็สิได้ไปเอาฝุ่นใส่ สวนหญ้าค่ะได้ใส่เพิ่นสิมาปั่นหญ้าให้เฮาเนาะค่ะเนาะปลูกหญ้าใหม่เนาะจ้ะ นี่จ้ะน้องว่า เพิ่นมาหาเล็มหญ้าที่น้องควายเพิ่นกินเหลือไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะกินน้ำน้ำแล้วก็ เดี๋ยวก็เขาไป เล็มหญ้าในสวนพักผ่อนเนาะค่ะเนาะหญ้าก็กินเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะนี่จ้ะ ค่ะ ผ่านไปมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะกินหญ้าอิ่มแล้ว ค่ะ ก็ พักผ่อนก็เหลือแต่เวลาพาเขาคอกเนาะค่ะ นี่ค่ะ วันนี้บรรยากาศก็บ่ให้มีแดดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเนาะค่ะเนาะ ก็ เหมือนฝนจะตกเนาะค่ะเนาะ เจ้านวลกับเจ้า อ่ากาแฟหยอกกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ งัวหน่อยกับเจ้าม้าดำเฮา ถือกันถือกันเป็นหยอกกัน งัวน้อยว่ามีเพื่อนเล่นค่ะหมาก็อยากเล่นกับน้องงัวเบิ่ง หยอก หาหมูหยอกคือกันน้องหมาของเฮาเนาะค่ะเนาะ เป็นยังเจ้ากาแฟ บ่มีเพื่อน น้องงัวก็บ่มีเพื่อนพู้น <laughs> เริ่มสิรำคาญแล้วเจ้า นวลเนาะค่ะ เริ่มสิรำคาญน้องหมาล่ะ บ่เลิกบ่เลิกบ่แล้วเนาะจ้ะนะ เดี๋ยวเขาก็ซนเอาดอก เขาบ่อยากเล่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ มากแท้เดี๋ยวหมาดำของเขานี่ เจ้ากล้วย มาขี่อ่อนเนาะค่ะ ต้องมาเลยกล้วยเอ้ย ท้องฟ้าปิดเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ ครึมทั้งมือทั้งวันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ตกกระตกน้อยๆเด้ออย่าตกแห้งเนาะค่ะเนาะเขาเขากำลังแต่ตั้งนอเนาะค่ะเนาะ ค่ะบางส่วนก็บ่ขึ้นดอกจ้ะเพราะว่าอ่าใน อ่าเพิ่นมีน้ำเนาะค่ะเนาะในหล่องใน แจนาเนาะค่ะ กับก็ได้สามส่วนน้อย ก็ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็ยังดีกว่า เขาได้สามลายเนาะค่ะเนาะหรือว่าได้ซ่อมเขาลายเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะเล็กน้อยๆก็ พอไหวเนาะค่ะเนาะกันไทยหลายๆค่ะ อ่าก็คือสิบ่ไหวเนาะค่ะเนาะกากับบ่มีเนาะค่ะ ค่ะ ก็ เล็กน้อยๆค่ะ เอาไว้เฮาให้ซ่อมกะ เหลือไว้เฮาซ่อมกะพอมีแฮงเนาะค่ะเนาะกันหลายก็บ่มีแฮงเนาะค่ะเนาะ บ่ไหวเนาะค่ะนี่ค่ะ เจ้า อ่าเป่า พักกินนมเนาะค่ะ นี่ค่ะ อ่าอ่าไฟกินอ่าน้ำแล้วก็ มาเข้าสวนเร็ว เจ้ากล้วย แม่ไปหยอกน้องงัวแล้ว มาเจ้ากาแฟควัดยังอีก หืม ควัดยังอีก มาต้องมาอ่อนมาต้องมาอ่อน นี่ค่ะ น้องมาของเขา ขี่มึนคักเนาะจ้ะ เอาแล้วกินแล้วเขาคอกเอ้ยเขาสวน จะได้ไปทำงานต่อ เข้าไปได้แล้วค่ะ กินน้ำกินหญ้าแล้วเขาไปหาพักผ่อนในสวนเนาะค่ะเนาะเล่มๆแน่ กะเล่มแล้วแล้วก็พากันนอนวินแล้วน้องงัวเฮาค่ะค่ะจ้ะ หากินฟางต่อเนาะจ้ะเนาะค่ะจ้ะ วันนี้อากาศดีเว้ยเนาะค่ะเนาะแดดบ่มี ท้องฟ้าครึ้มมืดมือมืดเว้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สุมไฟไล่แมลงให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ เศษหญ้าเศษหยางเหลือเนาะค่ะเนาะก็เป็นควันเนาะค่ะเนาะ อยู่ไกลๆป่าแบบนี้ต้นไม้หลายค่ะมี อ่าแมงวันมีเหลือบมีก็หลายหลายเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะแต่เป็นที่โล่ง อยู่แค่สวนเฮาเนาะค่ะเนาะข้างซ้ายข้างขวากับเป็นป่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะต้นไม้หลายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะน้องวัวน้อยก็ พักกินนมนะคะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ พื้นที่ค่ะสวนตรงนี้เนาะค่ะเนาะเอาก็เอาไว้ปลูกหญ้า เอาสิเอาฝุ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเอาปุ๋ยคอกเนาะค่ะเนาะ หว่านใหญ่ๆไปก่อนก่อนสิหว่านหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ ฝั่งหนึ่งก็เป็นต้นยางนาเนาะค่ะเนาะเอาปลูกไว้ไงเริ่มใหญ่แล้วเนาะจ้ะ ค่ะต้นไม้ที่ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ เริ่มใหญ่แล้วจ้า ค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เอาใส่ แป้งหญ้าเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำงานต่อนะคะเนาะก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะให้ช่องของเฮาค่ะพุทธเกษตรHomdin Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจเฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะเนาะค่ะเอาพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า